มีเรื่องให้ชาวเน็ตได้จับผิดอีกแล้วครับ ถึงความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มเซอร์เป้อารักษ์และก็สาวสวยดีกรีรองอันดับ1 Miss Universe Thailand ปี 2019 อย่างมิเรียมครับ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อเป้อารักษ์โพสต์รูปคู่กับนางงามสาวสวย มิเรียม ศรพรหมมาศครับ พร้อมแคปชั่นว่า arakaround เทปหน้า 13 ตุลาคม เขาใหญ่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ งานนี้ครับมีเพื่อนๆเข้ามา แซวเพียบเลยอาทิโทนี่รากแก่นที่เข้ามาเม้นว่า พิเศษมากไหม หรือว่าคุณซันประชากรครับที่เข้าเม้นสั้นๆ แต่น่าสงสัยคำของพี่หนุ่มเลย อุ๊ยนะนอกจากนี้ก็จะมีเพื่อนคนอื่นเข้ามาแซวประมาณว่าน่าจะพิเศษจริงคนนี้ งานนี้หลายคนก็เลยจับตาโพสต์นี้ว่าเป็นการโปรโมทรายการ หรือมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ